จังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งเนี่ยถ้าอาจารย์ไม่ได้ ติดธุระอะไรเนี่ยอาจารย์จะสวด คาถาคุณแม่บุญเรือนตามระยะทางจนถึงจุดหมายปลายทาง ถ้าไม่สวดภาวนาคุณแม่บุญเรือนก็จะสวดภาวนาปัจเจกพระพุทธเจ้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ถ้าไม่อย่างนั้นคือถ้าทุกอย่างหยุดจบด้วยความที่ว่าเราสวดมากๆแล้วมันเหนื่อยเนาะ เมื่อเหนื่อยปุ๊บอาจารย์ก็จะกำหนดลมหายใจเข้าพุทออกโทเข้าพุทออกโทเข้าพุทจะไม่ปล่อยใจของตัวเองให้หลุดลอยไปในเรื่องอื่นๆเลย ถ้าสมมติว่าอาจารย์จะภาวนาอย่างนี้นะเว้นแต่ว่ามีโทรศัพท์เข้ามา หรือเว้นแต่ว่าเราจะฟังเพลง หรือเว้นแต่ว่าเราจะคุยกันกับ เพื่อน ที่ติดรถเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือเราจะคุยธุระกันอย่างเงี้ยมันก็จะมีช่วงพักยกช่วงคุยช่วงอะไรอย่างน้อยสิ่งที่อาจารย์ได้คือการมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาในขณะขับรถ อย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งอาจารย์เชื่อว่าพลังงานของการสวดคาถาพระฉิมพลีเนี่ย เป็นพลังงานบุญที่สามารถพลิกชีวิตด้านการเงินและอุปสรรคได้นะคะ นะ ซึ่งอาจารย์มองว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะเต็มไปด้วยความเร่งรีบและการแข่งขัน การหาหนทางเสริมสร้างความมั่นคงทางด้าน การเงินและแนวทางในการขจัดอุปสรรคต่างๆในชีวิต กลายเป็นเรื่องที่หลายคนปรารถนาอย่างแรงกล้า ปรารถนาและแสวงหามันอย่างมากเลยที่เราไปเห็นบูชา พญานาคนะมีเครื่องรางของขลังมี ให้บูชาแบบนั้นให้บูชาเครื่องรางแบบนี้ติดตัวอะไรสารพัดสารเพไปหมดเลยนะคะซึ่งอาจารย์ก็เคยเอามาบูชามาก่อนแล้วล่ะ จนทุกวันนี้อาจารย์มองว่า เราเน้นเรื่องการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาดีกว่า เราบูชาพระพุทธเจ้าองค์เดียวเลย แล้วรองจากนั้นอาจารย์ก็บูชาพระศิวลี พระสังกัญจายนะพระอุปคุตซึ่งถือว่าเป็นพระอรหันต์ พระโมคคัลลานะพระอรหันต์ทุกพระองค์นั่นแหละเนาะ นะฮะแล้วก็คุณแม่บุญเรือนตัวบุญเติมซึ่งท่านก็มีคุณธรรมชั้นสูงอยู่แล้ว แล้วถ้าเป็นเทพอาจารย์ก็บูชาพระโพธิสัตว์กวนอิม เท่านั้นเองนะคะที่บูชา ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นไม่ดีดีหมดนะแต่เพียงว่าอาจารย์ไม่ต้องการอยากบูชาอะไรเยอะถ้าเป็นทวยเทพองค์อื่นๆอย่างเช่นพระศิวะแม่อุมาพระแม่ลักษมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอาจารย์มองว่าถ้าอาจารย์เป็นคนดีอาจารย์ทำบุญให้ทานการกุศลและอาจารย์ระลึกนึกถึงผ่านพระนามของท่านเนี่ย ผ่านพระนามโดยการสวดโอมนมัสสิวายะ โอมมหาอุมาเดวีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ก็ถึงเหมือนกันนะคะท่านก็จะประทานพรให้อาจารย์เองอาจารย์มีแนวคิดแบบนี้อาจารย์ก็เลยไม่จำเป็นต้องตั้งเยอะแยะอะไร เยอะแต่ก่อนพระอาจารย์เยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้มีใครมาอาจารย์ก็พอให้ไปอาจารย์ก็สร้างบุญบารมีทำทานบารมีไปโน่นนี่นั่นไป อาจารย์ก็เก็บเอาไว้องค์สำคัญสำคัญที่ค่อนข้างมีมูลค่ามีค่ามีราคาอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไว้บูชาเป็นสิริมงคลในบ้านในเรือนเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ แต่ส่วนมากในทุกวันนี้อาจารย์ก็จะมา เน้นการประพฤติปฏิบัติในแนวทางการสวด ปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็การสวดคาถาคุณแม่บุญเรืองโตบุญเติม หรือผ่านบทพระฉิมพลีนั่นเอง เพราะว่า อาจารย์มีปัญหาในเรื่องของการเงินและก็มีปัญหาอุปสรรคต่างๆ มากมายเลย อาจารย์ก็เลยว่าจะลองอธิษฐานทำแล้วก็ทำเหล่านี้ดูตลอดระยะเวลา 3 เดือน 6 เดือน 1 ปีซิชีวิตเราอ่ะมันจะดีไหมนะคะ ถ้ามันดีเราก็จะมาบอกต่อให้ทุกคนได้เน้น บางคนก็ ไม่อยากจะเยอะนะคะไม่อยากจะเยอะอยากจะทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์จริงๆ และเราทำได้นั่งรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ก็นั่งสมาธิกำหนดจิตภาวนาได้ไม่ต้องลงทุน แถมไม่ต้องเสียเงินและสิ่งที่เราได้รู้เห็นอย่างชัดเจนเลยก็คือว่าเรามีสติอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมคะสิ่งที่มันอย่างน้อยเราก็มีแต่ได้กับได้ ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรมากมายอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยมันหลายคนนะคะกำลังแสวงหาหรือปรารถนาอย่างแรงกล้าในการที่จะ ออกจากความ อะไรฮะออกจากปัญหาและอุปสรรคต่างๆสำหรับผู้ที่มีความเชื่อและศรัทธาในพลัง และแนวคิดทางพระพุทธศาสนาเนี่ยการสวดคาถาพระฉิมพลีก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแนวทางปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ ในการส่งเสริมในด้านโชคลาภและส่งเสริมพลังชีวิตให้ก้าวผ่านความยากลำบากไปได้ พระฉิมพลีเนี่ยท่านถือว่าเป็นผู้